ทุ่งทานตะวันไร่วิชาญครับผมลพบุรีครับ สุดยอดครับ ยิ่งใหญ่มาก สวยงามครับ อากาศก็ดีด้วยนะครับ ดอกไม้คอสมอสสวยงามมาก ๆ เลยนะครับผม วัดสุวรรณคีรีเขาตะกร้าทอง ก็บริเวณนี้ก็น่าท่องเที่ยวเหมือนกันนะครับภูเขาสวยงามมากนะครับ เมื่อเรามองจากอ่างซับเหล็กแล้วนะครับ
ก่อนรับชมวิดีโอกรุณากด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ
ขับต่อไปอีก 3 กิโลเมตร
โอ้สวยจังเลย
ถึงแล้วครับ ทุ่งวิชาญคนเยอะมาก โอ้โห นี่ขนาด บ่ายโมงครึ่งแล้วเนี่ย โอ้ทุ่งสวยจริงๆ สมคำล่ำลือ เออ มีห้องน้ำด้วยแจ๋วเลย สวัสดีเพื่อนๆและ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้น้ากบพาเพื่อนๆมาชมทุ่งทานตะวันนะครับไร่แห่งนี้มีชื่อว่าไร่วิชาญลพบุรีนะครับ ก็ตอนนี้เรามาถึง จุดหมายแล้วนะครับ ก็ตอนนี้เป็นเวลา บ่ายโมงครึ่ง นะครับ โหรถยังเยอะอยู่เลยนะครับ วันนี้แดดร้อนวันนี้ตรงกับวันที่5 ธันวาคมด้วยนะครับ ก็นักท่องเที่ยวเพียบเลยนะครับไร่นี้ ดูจากรีวิวจากเพื่อนๆมาเที่ยวกันแล้วนะครับ สวยงามมากๆตามคำล่ำลือจริงๆนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปชมด้านในกันแล้วกันนะครับผม ครับผมตอนนี้เราก็มาถึงจุดทางเข้าแล้วนะครับ นี่คือทางเข้าชมทุ่งทานตะวันนะครับ นี่มีของขายมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกาแฟสดอาหารเครื่องดื่ม ครบเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ มีว่าวให้เล่นด้วยนะนี่ จุดนั่งพักก็มีนะครับ ด้านหน้า นี่เรามีของที่ระลึกนะครับไม่ว่าจะเป็นหมวกสวยๆนี่นะครับ เข้ากับทุ่งทานตะวันเลยนะครับ มีหมวกทานตะวันเยอะแยะไปหมด แล้วก็ผลิตภัณฑ์เม็ดทานตะวันเยอะแยะเลยนะครับ นี่ครับโอท็อปของชาวบ้าน ข้าวเกรียบขนม นี่ครับผม ตุ๊กตา โบทัดหู ไม่ใช่โบ อะไรนะเขาเรียกว่าผ้าคลุมผม นี่ครับตุ๊กตามีด้วยนะครับ ของกินก็มี นี่ครับ ที่คาดหัวก็มีนะครับ เป็น ดอกทานตะวันกังหันลมก็มีนะฮะ นี่นะครับ โอเคค่าเข้าชม คนละ 20 บาทเท่านั้นนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปที่ทุ่ง ทานตะวันของไร่ วิชาลพบุรีนะครับ ตรงบริเวณทางเข้านะครับ ก็จะมีกรอบรูป ที่ระลึกไว้ด้วยนะครับ ก็มีบริการทำกรอบรูปที่ระลึกไว้ด้วยนะครับ จุดนี้นะครับ เริ่มจุดแรกนะครับ จุดนี้ก็น่าถ่ายรูปนะครับผม นี่นะครับ โอ้โหทุ่งกว้างใหญ่มากๆเลยนะครับผม วิว background ภูเขาก็สวยมากเลยนะครับ ตรงขวามือนี่ก็จะเป็นกองฟางแล้วก็กระต๊อบ นี่นะครับ ปีนี้นี่เป็นการเที่ยวไร่นี้เป็นครั้งแรกเลยนะครับ ไม่เคยมาที่นี่ไร่สวยมากนะครับไร่วิชาญ นะครับ ผมไม่ได้เที่ยวทุ่งทานตะวันมาประมาณ10 ปีแล้วนะครับ นี่ครับไปเช็คอินป้าย ไร่วิชาญกันก่อนดีกว่านะครับ นี่นะครับ จุดเช็คอินไร่วิชาญ ด้านนี้ก็จะมี terrace สำหรับถ่ายวิว นะครับ ส่วนด้านใน
เดี๋ยวมันพัน
ก็ประกอบไปด้วยจุดเช็คอินอีกเช่นเคยครับ นี่มีป้าย เช็คอินบริเวณนี้นะครับ ตรงนี้นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปกันเยอะเลย
คนถ่ายอีกคนนึงอีก
นี่นะครับ จุดเช็คอินไร่วิชาญ
พ่อไม่ได้ว่าหนู ไม่ได้ว่าหนู พ่อบอกเฉย
เรามาดูทานตะวันที่สวยกันดีกว่า นี่นะครับ
อันนี้ถ่ายเกสดิ ถ่ายเกสดิ ถ่ายเกสดิ ถ่ายไหม
ทุ่งทานตะวันไร่วิชาญครับผมลพบุรีครับ สุดยอดครับ ยิ่งใหญ่มาก สวยงามครับ อากาศก็ดีด้วยนะครับ สวยงามครับผมนี่ background เป็นภูเขานะครับ รอบเลยนะนี่ สวยงามครับ คุ้มค่ากับการเดินทางมาที่ลพบุรีนะครับ สวยงามจริงๆ นี่นะครับ ดอกทานตะวันก็หอมฟุ้งเลยนะ โอเค อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องน้ากบ Nakrob Samurai ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับยังไม่จบนะครับ เดี๋ยวน้ากบจะพาเพื่อนๆไปท่องเที่ยวในจุดบริเวณใกล้ๆกับไร่วิชาญกันนะครับ โอเคตามมาเลยนะครับ สำหรับฝั่งตรงข้ามนะครับ จะเป็นไร่ คอสมอสนะครับ ไร่นวล พยอมนะครับ นี่นะครับ ก็เดี๋ยว น้ากบไม่ได้เข้านะครับ ให้ดูด้านนอกนะครับ ใครต้องการมาเที่ยวนะครับ ก็ให้เป็นชำระเงินตรงนู้นก่อนเข้าไปชมนะครับ ดอกไม้คอสมอสสวยงามมากๆเลยนะครับผม
เป็นวัดเหรอ
ใช่ วัดสุวรรณคีรีดก
โอ้พ่อถ้ำเลย
นี่ในจากนี้ลูก ขากลับจากเที่ยวทุ่งทานตะวันเสร็จแล้วนะครับ ก็แวะมานมัสการวัดสุวรรณคีรีเขาตะกร้าทอง บนภูเขานี้ได้นะครับผม ก็บริเวณนี้ก็น่าท่องเที่ยวเหมือนกันนะครับภูเขาสวยงามมากนะครับ
ในจุดถัดไปนะครับเป็นทุ่งทานตะวันนะครับไร่วานอนนะครับ ก็ background เป็นเขาตะกร้าทองสวยงามมากนะครับ ครับและจุดถัดไปนะครับน้ากบจะขอแนะนำร้านอาหารแห่งหนึ่งนะครับที่อยู่ในอ่างซับเหล็กนะครับร้านนี้มีชื่อว่าร้านสติธรนะครับ ซึ่งร้านนี้จะขายทั้งส้มตำเมนูปลาต่างๆ แล้วก็อาหารตามสั่งนะครับ รสชาติอร่อยมากๆเลยนะครับ แถมได้นั่งทานอาหารริมน้ำชมวิวอ่างซับเหล็ก ซึ่งมีความสวยงามและเย็นสบายมากๆเลยนะครับ ก็แวะมาได้เลยนะครับที่ร้านสติธรนะครับ ริมอ่างเก็บน้ำซับเหล็กนะครับลพบุรีนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ